ดมากไหม ฉันรักเขามัน
แทนที่แผนการแต่งงานกับเมขลาของนภจะทำให้บรรยากาศดีขึ้น แต่กลับกลายเป็นเหมือนการประกาศศึกท้ารบกันของแม่ไหมแก้วกับเมขลาเสียมากกว่าฉันต้องการใช้ชีวิตสงบสุขและฉันก็พยายามทำให้มันเป็นแบบนั้นเมขลาพูดด้วยท่าทางขึงขังแต่ถ้าเธอต้องการใช้ชีวิตสงบสุขจริงๆก็ควรเลิกมายุ่งกับครอบครัวฉันเลิกโยนความผิดให้ฉันแล้วกลับไปจัดการครอบครัวตัวเองเถอะอย่าให้ฉันหมดความอดทนเพราะที่ผ่านมาฉันอดทนมานานแล้วเมขลากัดฟันกรอดกรอดเมื่อเห็นท่าทางของแม่ไหมแก้วฉันจะบอกเธออีกครั้งถ้าเธอไม่หยุดฉันจะเป็นคนหยุดเธอเองเมขลาอยู่ในสภาพที่จิตใจเธอบอบช้ำมากแค่ไหน คนเดียวที่รู้คือตัวเธอเองหากทว่าคนที่ตกอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ยิ่งกว่า คือชนะชนที่ตอนนี้เขาโดนลูกชายของตัวเองกระแทกใส่หน้าด้วยคำพูดว่าพ่อมีชู้ผมเกลียดพ่อผมเกลียดผมได้ยินพ่อพูดกับผู้หญิงคนนั้นเมขลาแต่ผมไม่เคยบอกใคร พ่อทำให้แม่ร้องไห้ผมเกลียดพ่อระหว่างนั้นชนะชนก็เริ่มฝันร้ายแปลกๆบ่อยครั้งขึ้นเรื่อยๆทั้งฝันว่าโดนงูรัดบ้างฝันว่าบีบคอตัวเองบ้างตลอดเวลาที่ผ่านมาสิ่งที่น่าสังเกตคือเมขลาไม่เคยบล็อกเบอร์โทรของชนะชนเลยแม้แต่ครั้งเดียว นั่นทำให้ตีความได้ว่าในใจของเธอลึกๆยังไม่อาจตัดใจจากชนะชนได้เลยในที่สุดเมื่อชนะชนโทรมาเธอจึงตัดสินใจรับสายทั้งสองนัดเจอกัน เราเจอกันผิดเวลาเรื่องของเราไม่มีวันเป็นไปได้เมขลาพูดกับชายที่เธอรักทั้งน้ำตาสัญญากับเมย์ได้ไหมคะหลังจากวันนี้เมย์อยากให้คุณยอมรับและกลับไปใช้ชีวิตกับครอบครัวอย่างมีความสุขคุณทำเพื่อเมย์ได้ไหมเพื่อความถูกต้องของเราชนะชนจำยอมทำตามที่เมขลาขอร้องและแว่วเสียงสุดท้ายจากเมขลาก็ยังคงดังก้องกังวานอยู่ในหัวของชนะชนอยู่อย่างนั้น เมย์รักคุณนะเมย์กลับไปที่บ้านเรือนไทยเธอคุกเข่าลงเบื้องหน้าคุณที่ชูคอแผ่แม่เบี้ยอยู่บนเตียงหนูเลิกกับเขาแล้วเขากลับไปอยู่กับครอบครัวของเขาแล้วคุณปล่อยหนูให้เป็นอิสระบ้างได้ไหมเมขลายังคงร้องไห้อยู่เบื้องหน้าคุณเธอร้องไห้ด้วยน้ำตาที่กลั่นออกมาด้วยความเจ็บปวดจากก้นบึ้งของหัวใจอย่างแท้จริงจากเดิมที่เป็นคู่กัดกันมาตลอดแต่เมื่อเวลาผ่านไปความเสน่หาและราคะก็เข้าครอบงำจิตใจของนินาเข้าให้แล้ว จากตอนแรกที่โดนข่มขืนแต่ตอนนี้กลับอยากได้พี่เขยของตัวเองขึ้นมาซะอย่างนั้น เธอปล่อยตัวปล่อยใจให้กับพจน์เหมือนโดนยาสั่งทางจิตวิญญาณทำให้ฉ่ำแฉะจนมิอาจทานทนได้ในขณะที่พจน์กับนินากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ในห้องน้ำหญิงของโรงแรมนั่นเองบังเอิญว่าเมขลากับบุษบาเดินเข้าห้องน้ำห้องนั้นจังหวะพอดีที่ได้เห็นภาพอันน่าทุเรศของน้องเมียกับพี่เขยคู่นั้น